สำหรับคนเป็นปากเปื่อย ปากเป็นหีไก่ ปากผุปากพองเนาะครับเนาะเปื่อยในปากครับ มื้อนี้ผมสิพามาแนะนำสมุนไพรโบราณเนาะครับเนาะสมุนไพรไทยครับ เป็นปากเปื่อยเนาะครับเนาะสำหรับคนเป็นหรือว่าภาษาอีสานก็เรียกว่าปากหีไก่เนาะครับเนาะหรือว่าปากเปื่อยครับ ผมสำหรับต้นของเขาครับ เขาจะเป็นเถาวัลย์เนาะครับเนาะเขาจะเป็นเครือครับ ผมสำหรับคนที่เป็นหีไก่หรือว่าปากเปื่อยเนาะครับเนาะเป็นหนองอยู่ในปากครับสำหรับกิ่งของเขาก็เด็ดมาออกมาครับก็สิเป็นยางเนาะครับสิเห็นยางอยู่จุดตรงนี้เนาะครับเนาะและก็เอาไปแปะใส่ที่เป็นแผลครับ ตรงเป็นแผลครับ แปะใส่ตรงที่เป็นแผลจุดเป็นแผลเนาะครับเนาะเปื่อยตรงใดก็แปะใส่ตรงนั้นครับบ่เกินสามมื้อสี่มื้อครับ หายขาดครับผมสำหรับต้นของเขาจะเป็นเถาวัลย์แบบนี้เนาะครับเนาะเขาจะออกมาอย่างซี่ครับ เกิดเกิดอยู่ทุกที่เกิดอยู่ทุกทุกบอนเนาะครับเนาะต้นของเขาทุกบอนครับ เจอกันอยู่ทุกบอนเนาะครับเนาะเห็นกันอยู่ทุกที่ครับ ในประเทศไทยเนาะครับเนาะเขาจะมียางลักษณะแบบ มียางแบบลักษณะแบบนี่ครับยางของเขาครับ นี่รักษาโรคได้ครับแผลเปื่อยรักษาปากเปื่อยรักษาสำหรับยางของเขาจะออกเป็นสีขาวเนาะครับเนาะยางของเขาจะออกเป็นสีขาวครับ สีขาวใสเนาะครับเนาะแต่ว่าคุณภาพการรักษาแผลแน่นอนครับ รับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับอ่ะสำหรับความรู้ดีๆแบบนี้เนาะครับเนาะอยู่ในช่องเบาใสครับ ผมเจอกันได้ครับ เข้ามาแล้วก็ซอยกดเชียร์ซอยกดติดตามให้เบาใสเด้อครับ